หุ่นกระบอกกำเนิดขึ้นในประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หม่อมราชวงศ์เถาะพยัคฆเสนา เป็นผู้ริเริ่มขึ้น โดยได้นำตัวหุ่นมาจากจังหวัดสุโขทัย ตัวหุ่นกระบอกมีขนาดเท่ากับหุ่นจีน เหตุที่เรียกว่าหุ่นกระบอกก็เพราะว่าลำตัวของหุ่นทำด้วยไม้กระบอก มีส่วนที่เลียนแบบอวัยวะคนจริงๆ คือที่ศีรษะและมือทั้งสองข้าง หุ่นกระบอกนิยมเล่นเรื่องพระอภัยมณี อันเป็นวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่ กวีเอกของไทย วันนี้คณะดุริยประณีตเสนอท่านผู้ฟังด้วยเรื่องพระอภัยมณี ตอนสินสมุทรพบบิดาค่ะ ปัญญา นิตยสุวรรณจัดทำบท เชิญท่านรับฟังได้แล้วค่ะ
เอ้ยฝ่ายกองทัพอุสเรนเอ้ยเห็นกำปั่น มาเรียง รันเอ้ยรายทางเอ้ยอยู่ข้างหน้า เอ้ยจึงยิงปืนคลื่นครันเอ้ยเป็นสัญญา จะ เป็นเรือ โจ รา หรือพาณิชย์ เอ้ยอุดสเรนสั่งเรือชัย เอ้ยเร่งไปทำให้ได้ความเอ่ยเรือฝรั่ง เอ้ยหรืออังกฤษ เอ้ยหรือกษัตริย์ขัตติยา เอ้ย เรือราริศ เมื่อแจ้งจิตเอ้ยแล้วจะได้ เอ้ยเป็นไมตรี
ฝ่ายฝรั่งลังกา กองทหาร รับองค์การน้อมประน บอทา
สี
ลงเรือเร็วรีมา ในวารี
จนถึงที่ทัพใหญ่ ดังใจ
จึงแจ้งความตามภาษา
จอง
ลังกาทูต
เราเป็นโทษจะมาถามตามประส
นี่ในเรือเชื่อกษัตริย์ขัตติวงศ์
ง หรือเผ่าพงพาณิชย์
อย่าปิดเนื้อความ
สินสมุทร ทรงนั่ง เออเออ เออ บัลลังก์อาจ ตรัสประพาส เออพูดจาเออ เอออย่างกล้างาน ใครใช่มา ว่ากระไรใครใช่มาว่ากระไร เออจงให้การ นายของท่าน เอ่ยให้มาถามเออ เออนั้นนามใด
ท่านพูดอังกฤษได้หรือเปล่า เจ้านายของฉันเป็นพระราชโอรสของเจ้าลังกา ทรงพระนามว่าอุสเรน จะยกพรายพลไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสุวรรณมาลีที่เมืองพฤกษ์ พอได้ทรงทราบว่าพระราชาเมืองพฤกษ์กับพระราชธิดาหายไป ก็ทรงล่องเรือตามมา ครั้นได้พบเรือทานก็เลยชายฉัน ตามมาถามดู
อ๋อ เรือเจ้านายท่านหรือที่จอดขวางทางอยู่น่ะ
ใช่แล้ว
ท่านว่าชื่ออุสเรนมาตามหาเจ้าหญิงสุวรรณมาลีใช่ไหม รู้ไว้เสียด้วย เราน่ะคือสินสมุทรเป็นพงกษัตริย์กรุงรัตนา แล้วเจ้าหญิงสุวรรณมาลีก็เป็นพระมารดาของเรา เรื่องอะไรฮะจะไปแต่งงานกับอุสเรนนายของท่าน เราไม่ยอมยกให้หรอก ไปไปรีบกลับไปบอกนายของท่าน ตามที่เราพูดมานี่เถอะ ฝรั่งฟังเอ้ยเห็นกล้าเรือบังคมลามาเรือ ข้าชามาเอีย เพื่อกราบทูลอุสเรนเออเออเออให้แจ้งใจ อรไทยอยู่ในเรือ ของกุมาร
ตันพระอภัยมณี
ว่าอะไรหรือท่านอุศเรน
บ่าวของท่านบอกว่าแม่สุวรรณมาลีอยู่ที่เรือรามนั้น กับกุมารผมจุกชื่อสินสมุทร ซึ่งอ้างว่าเป็นโอรสของนาง
อ๋อกุมารสินสมุทรหรือนั่นน่ะที่นั่น
ทำไม ท่านรู้จักคนที่ชื่อสินสมุทรอย่างนั้นเหรอ
เออไม่แน่ใจนะว่าจะใช่คนที่เคยรู้จักหรือเปล่า
แล้วทำยังไง เราถึงจะได้พบแม่สุวรรณมาลีเราท่าน
เอาอย่างนี้เถอะท่าน
เอาอย่างไง
เราจะเป่าปี่เรียกกุมารนั้นให้มาหา แล้วไต่ถามดูสิว่า นางจะมาหรือไม่
ก็ดีรีบรีบเป่าเลย
อุสเรนเห็นจริง เออทุกสิ่งสิ้น สมทวิน ยินดี เออ จะมีไหน ไม่คองขาดตรัสตอบเมื่อ เออว่าขอบใจ ถ้าแม้ได้ เหมือนอย่างนั้นเออ ขยันดี ก็ถามถ่ายให้รู้ เออ ว่าอยู่แน่ จะขอแต่ง พระธิดาเออ มารสี เราจะได้ไปลังกา ลังกา ไม่ราวี ใชิญพระพี่ เอ๋ยช่วยน้องเอ๋ยให้คล่องใจ
พระแยมยิ้มพริมพรายเงย พี่ปรายสั่งเออ เอยให้ฝรั่ง เอยหยิบปี เออ เออข้างที่ให้ สถิตนั่งเนื้อบัลลังก์ เออ เอยลอยวิไล เอยสำรวมใจ จบหัด เอ ยนมัสการ
พระเป่าปี เปิดเสียง สำเนียงเอก สนอ ดัง ฟังวิเวก กังวานวาน รอยหวน ครวนเพลงโอ้ บรรเลงลาน โอ้ สงสาร สุริชัย จะบายคลอย ที่คลาดแคล้วแก้วตา มาว่าเว ท้อง ทะเล และเปล่า ให้เศร้า ซอย ป่านี้น้อง สองคน กับลูกน้อย จะล่อง ลอย ไปอยู่หน ตำบลไหน
ฝ่ายสุวรรณมาลี สีสุวรรณ อยู่พร้อมกันที่ลำกำปั่นใหญ่ ฟังสำเนียงเสียงเปีย พระ อภัย ก็จำได้ด้วยเคยฟัง แต่หลัง มา ทั้งถ้อยคำร่ำเรียก สำเนียกแน่ เห็นเที่ยงแท้ผัวนาย ให้ไป หาง สินสมุทร สุดคิด ถึงบิดาจึงทูลว่า ปีนี้ ไม่มีใครเอ่ยเอ่ คือสองฤทธิ์บิตุรง ของลูกรัก เห็นแน่นัก พระองค์ อย่าสงสัย ข้าจะขอ ทูลลา อาสา ไป รับบิดา มานายี ลำนาวา แล้วจัดแจงแต่งเครื่อง สำหรับยุทธ เหน็บอาวุธ คู่กาย ทางซ้ายขวาง กระโดดพ้นจรลง เอ่ยในคง คา แรงสักดา ดำดึง
เห็นบิตุรง สอง นัก บัลลังก์อาจ เข้ากอดบาท บงกฎ เอิงเอิงเอิงเอยบทเสีย ไม่ทันทำความโศก เอยแสนทวี ส่งโศกี กลิ้งเกลือกเอิงเอิง ลงเสือกกาย
จอมกษัตริย์ ทัศนา เอยเห็นลูกแก้ว เหมือนตายแล้ว เกิดใหม่ เออ หายใจหาย พระชนนายไหล ลัง เอย ลงพรัง พรายประคอง กาย กอดแอบ ไว้แนบลง สงสารบุตรสุดจะคืนเอยสะอื้นอัน ยังมิทันไต่ถาม ตามประสงค์ สุดกำลังจะประทัง ย ดำรงองค์ กันแสง ส่งครวนครำ รำพิไร นี่เป็นยังไงมายังไงกันฮะ ถึงได้รอดตายเมื่อเรือแตก แล้วนี่โดยสารเรือของใครมากันล่ะฮะพ่อสินสมุทร
เออเมื่อตอนเรือแตกนั้น ลูกแม่สุวรรณมาลีหนีไปในน้ำเจ็ดวันจึงไปถึงที่เกาะแห่งหนึ่ง
โอ้
ได้พบกับโจรสลัด จึงขอโดยสารมาในเรือ เจ้าโจรมันคิดคด เกี่ยวแม่สุวรรณมาลี ลูกจึงฆ่าเจ้าหัวหน้าโจรตาย พวกลูกน้องก็ยอมยกเรือกำปั่นให้ลูกเป็นผู้คุมแทน จนกระทั่งไปถึงเมืองรมจักรเนี่ย ได้พบกับพระเจ้าอาศรีสุวรรณ ก็เกณฑ์ไพร่พลออกตามหาพระบิดา มาวันนี้ได้ยินเสียงปี่ ก็จำได้ว่าเป็นปี่ของพระบิดา ลูกจึงดำน้ำมาหาพระบิดา เชิญเสด็จไปที่เรือของลูกเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอาศรีสุวรรณกำลังคอยรับเสด็จพระบิดาอยู่พระเจ้าค่ะ
พระรู้ว่า อนุชา มาด้วยบุตร ยิ่งแสนสุดชื่นชม สมประสงค์ จึงตรัสบอกอุตสเรน เจนนรงค์ นี่แหละองค์สินสมุทร บุตรขาน้อย เมื่อเรือแตกแบกนาง มากลางน้ำจึงได้ลำกำปั่นใหญ่ ไว้ใช้ ซอย กับเรือน้องของข้า มาล่องลอย เที่ยวตามคอยส่องหา ในสาคร เดชะบุญคุณพระ มาประสบ ไม่ต้องรบ ชิงช่วง ดวงสมร คงดีคู่สู่สม สยมพรอย่าทุกข์ร้อนเลยพระองค์เอ๋ยจงสำราญ อย่าทุกข์ร้อนเลยพระองค์เอ๋ย จงสำราญ เชิญไปลำกำปั่น ของลูกรัก ให้พบพักวรนุช สุดสงสาร พระพาดพลางทางสุนทรสอนกุมารให้กราบกรานอุตสเรน เจนรงค์เอ๋ย
อ๋อ นี่นะเหรอสินสมุทรบุตรพระอภัยมณี เอาสิ เรายินดีที่จะไปเรือกำปั่นของพ่อสินสมุทร เราจะได้พบกับแม่สุวรรณโมรีสุดที่รัก <laughs>
อุตเรนเอ้ยเรื่นเริงเออเออเอยบันเทิงจิตเอยด้วยสมคิดเอยสมหวังเออ เออ ดังประสงค์ เชิญพระอภัยเอ้ยสินสมุทร เออเออเอยรถรีบรงเออ เพตราเอยทรงเร่งไปเออ เออ ดังใจปลง
จบหุ่นกระบอกเรื่องพระอภัยมณี ตอนสินสมุทรพบบิดาวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ รายนามผู้แสดงของคณะดุริยประณีต แจ้งคล้ายสีทอง ณรงค์รวมบรรเลง สุดจิตดุริยประณีต ดวงเนตรดุริยพันธ์ และปัญญานิตยสุวรรณค่ะ พบกับหุ่นกระบอกในวรรณคดีได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ